พันครับ
ให้ตาจงพาไปหา ตาจงรู้จักพันไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ครับ
เอาก็บอกว่าดิเป็นคู่เ
เป็นญาติญาติกัน
ป็นญาติเราทั้งหมดอ่ะ งั้น ให้เขาพาไปหากันหน่อยอะ ออโต้ก็พาไปหาด้วยออโต้บอกนี่ก็อันนี้ก็เป็นญาติผมคุณก็เป็นญาติผม ตาจงก็เป็นญาติผม ตาพันก็เป็นญาติผมอ่ะลองพาไป หาดู นะ เจอยัง
เจอแล้วครับ
เนี่ยแล้วดูบ้านเขาเป็นไงบ้างบ้านตาพันเป็นไงบ้าง เล็กไหมหรือเล็กหรือใหญ่
ใหญ่ครับ
อ้าวตอนแรกเราบอกตาพันมีคนใช้กี่คนนะ
เก้า
9ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราปรับให้เท่ากันได้ไหมปรับให้คนใช้เท่ากับตาจงแล้วก็ให้บ้านใหญ่เท่าตาจงได้ไหม
ได้ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวนับ1 ถึง 5นะ นับ1 ถึง 5ออโต้เอาบุญให้พันนะให้มีคนใช้100คน
ครับ
ให้บ้านใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะหนึ่งอ่ะคุณแม่นับ คุณยายไอ้คุณย่านับเลยฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คุณย่าลองถามดูครับ
บ้านหลังใหญ่หรือยัง
ใหญ่ขึ้นแล้วครับ
ตะพันเป็นหนุ่มไหม หล่อไหม
รอครับ
แกดีใจไหม
ใหญ่ครับ
แล้วเขารู้ว่าหนูเป็นญาติเขาไหมรู้เป็นหลาน
รู้ครับ
อ๋อ อาจารย์ถามไหมคะ
ดีครับมีความสุขแล้วใช่ปะ ฮะ
ครับ
ให้ตาจงกับตาพันลงมาเยี่ยมบ้านได้ปะ บอกว่าลงมาเที่ยวบ้านเลยเหาะลงมาเลยมาเที่ยวบ้านผม
ได้ครับ
มาพร้อมกับผมเนี่ยมาดูแม่มาดูลูกเขยมาดูแม่เรามาดูเลยเดี๋ยวลุงนับหนึ่งให้นับหนึ่งถึง 5นะดูว่าเขาถึงบ้านไหมอ่ะคุณย่านับ
หนึ่ง สอง
ช้าๆหน่อย
สาม สี่ ห้า ถึงแล้วยัง
ถึงแล้วครับ
อยู่ตรงไหนตอนนี้ตากับยายตากับหง่อมอยู่ตรงไหน
ถึงที่บ้านแล้วครับ
ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนหรอ
หน้าบ้านครับ
เขาเดินดูบ้านเหรอ
อ่ะ
ครับ
ดีใจไหมเขาเห็นบ้านดีใจไหม
ใจครับ
อ๋อ
หน้าบ้านเนี่ยเขาค่อยๆเดินเข้ามาค่อยๆเดินเข้ามา
ตาจงไปหา ค่ะเขาลงอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเขาก็เดินเดินกำลังเดินเข้ามาค่ะ
ครับเดินเข้ามาเห็นอะไรให้เขาบอกด้วยอ่ะให้เขาบอกด้วยอ่ะ
ไปหาแม่ป่ะ เขาเดินมาตรงไหนบ้าง
เขาเดินไปตรงหน้าห้องครับ
ห้องแม่ปลาใช่ไหม
ครับ
เดินไปหาพ่อด้วยไหม
ไปครับ
พ่อไม่ค่อยสบายบอกให้เขา
เอออ่ะ ใช่ไหม
ไหน
ออโต้มา
ด้วยป่ะ
ตาม
ออโต้ขอพระพุทธเจ้าเอาบุญให้พ่อหน่อยบอกว่าขอให้พ่ออย่าป่วยขอให้พ่อสบายดีขอให้หายป่วย ให้โควิดไกลอย่าเป็นโควิด
เพิ่มลูกบอลให้พ่อกับแม่สองคนเลยให้ห่างไกลโรค
หนูขอพระเจ้าบุญให้พ่อกับแม่หน่อยโอเคเอาบุญให้ทั้งบ้านแหละ
ขอให้
คน
เอาบุญให้ทั้งบ้านว่า ให้สุขภาพแข็งแรงกันอย่าป่วยให้โควิด ไปไกลๆอย่าเจ็บป่วยกัน ออโต้เอาบุญให้พ่อยัง
เอาให้แล้วครับ
เนี่ยแล้ว
แม่ให้แม่
ให้แม่แล้วครับ
เนี่ยแล้วคุณตาพันกับตาจงตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
หลังบ้านครับ
เนี่ยหลังบ้าน แล้วเขาจะฝากบอกใครบ้างอ่ะดูเขาเดินมาเนี่ย
เล่น เล่น
ดูหน้าเขานี่หน้าเขาเป็นยังไงเขาดีใจไหม
ดีใจครับ
เนี่ย แล้วเขาจะฝากบอกใคร
ฝากบอกแม่กับพ่อครับ
นะว่าไง
ขอให้พ่อกับแม่ ขอให้พ่อหายเป็น โควิด
โควิด
ขอให้แม่ ต้องใส่แมส กันโควิดไม่ให้แม่เป็นไรเหมือนพ่อ ขอให้พ่อหาย
สุขภาพดีอะแต่มีความสุขแล้วใช่ปะ คุณย่าจะฝากถามอะไรอีกไหม
เป็น
ไม่อะค่ะ
โอเคเขาได้บุญแล้วใช่ปะเขาสบายดียัง
เดี๋ยว
ออโต้ถามเขาดิว่าเขาสบายดีไหมเขามีความสุขยัง
สบายดีแล้วครับ มีความสุขแล้วครับ
โอเค บอกเขาถามเขาดิว่าเขาพาออโต้ไปเที่ยวอเมริกากับออโต้ไหม ไอไป
ไปเที่ยว
เทพีเสรีภาพอ่ะ ถาม
ตะจงอะ
ไปครับ
ไปไหมไปด้วยกันเลยนะ
ตะจงกับตะพัน
ฮะ
ไปครับ
เดี๋ยวนับ1 ถึง 5 ออโต้ไปเทพีเสรีภาพนะไปกับ
พากันไปเที่ยว
ตาทั้งสองด้วยนะอ่ะนับหนึ่งดิ1 ถึง 5
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ถึงยัง
ไปถึงยังถึง
ถึงแล้วครับ
เห็นเทพีเสรีภาพไหมหัวแหลมๆอะ
เห็นครับ
นะ
ใหญ่มากไหม
ใหญ่มากครับ
เนี่ยมีหายใจด้วยออโต้ลองขอเหาะได้บ้างเหาะไปที่หัวของไปหัวของเทพีภาพ
เลยไปเหยียบหัวเลย เหาะเลย
ขอเหาะเลย
เอาตะจงกับตะพันไป
เป็นไงเหาะได้ไหมออโต้
ได้ครับ
เนี่ยแล้วไปถึงไหนแล้ว
ไปยืนอยู่บนหัวบ้าน
ไป ถึงหน้าข้าวแล้วครับ
ทางเข้าอ่ะ
เนี่ย ไปถึงบนมงกุฎเขาไหมที่หัวเขามีมงกุฎแหลมๆอ่ะไปยืนตรงนั้นอ่ะ ไปยืนยัง
ยืนแล้วครับ
เป็นไงมองรอบรอบเป็นไงบ้างไหม
สวยครับ
ลองหายใจอากาศที่นู่นดีไหม
ดีครับ
อ๋อเนี่ยเห็นชัดไหมเนี่ยออโต้
เห็นชัดครับ
โอเค ออโต้ขอหอบแบบซูเปอร์แมนได้ป่ะหอบบินไปทอบไปรอบเมืองเลย ออโต้ดูที่ว่าออโต้ ขอ ลองดูนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเถอะมันก็ ออโต้คงรู้ตัวนะ ออโต้ลองเหาะได้ป่ะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างเห็นเหาะไปแล้วเห็นเมืองไหม
เห็นครับ
เนี่ยแล้วมองลงมาข้างล่างเห็นพวกฝรั่งไหม
เห็นครับ
เนี่ย เป็นไงเมืองเขาเจริญไหม
ครับ
คุณย่าถามดิอยากให้เขาดูอะไรคุณย่าถาม
โอ้ยย่าไม่เคยไปเที่ยวเลยสิอาจารย์ถามเถอะค่ะ
อเมริกา ไม่เป็นไรรถเยอะไหมออโต้ที่นู่นรถเยอะไหม
เยอะครับ
แต่ตึกสูงดีไหมออโต้
ดีครับ
ลองเหาะไปบินไปรอบๆตึกดูดิ ดูว่าเห็นพวกคนทำงานไหม ดีปะ
เห็นครับ
ฮะ ไง เห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นครับ เห็นชัดครับ
โอเคมีความสุขไหมเนี่ย
มีความสุขครับ
โอเค ไปสะพานโกลเด้นเกตอ่ะโกลเด้นเกตที่เป็นสะพานแล้วรถใหญ่ๆแล้วมีรถอ่ะออโต้ขอเหาะไปที่นู่นเลยได้ปะ เหาะไปเลย
ได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนับ1 ถึง 5นะดูว่าออโต้ถึงสะพานโกลเด้นเกตไหม1 2 3 4 5ถึงยัง
ถึงแล้วครับ
เนี่ยแล้ว ตาจงกับตาพันมาด้วยไหม
มาครับ
เนี่ยแล้วเขาเหาะได้ไหมตาจงกับตาพันเหาะได้ไหม
ได้ครับ
โอ้เหาะตามกันเนี้ยอะแล้ว สะพานใหญ่ไหมลองเหาะไปดูดิ
ได้ครับ
โอเคอะลองไปยืนบนรถได้ป่ะรถมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวลุงจะถามว่า ออโต้ไปยืนบนรถคันไหนสีอะไร ออโต้ไปยืนบนรถยัง
อยู่แล้วครับ
รถสีอะไรอ่ะ
สีส้มครับ
เนี่ยแล้วเห็นคนขับไหม
เห็นครับ
เนี่ยคนขับเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายครับ
เนี่ยแล้วมีคนนั่งมากับเขาไหม
มีครับ
เป็นใครอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
เนี่ย โอเค <laughs> สะพานเนี้ย ใช่ไหมแล้วเห็นรถเยอะไหมเนี่ย
เห็นเยอะครับ
ตะพันกับไอ้นี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
โอเค เสร็จแล้วเนี่ยสะพานโกลเด้นเกตใช่ป่ะ
ครับ
ขอ ถามตะพันกับนั่นว่ารู้จัก เทวดาบนฟ้าไหม เขารู้จักไหมเทวดาที่ ใหญ่ที่ ใหญ่กว่าเขาอ่ะ
รู้จักครับ
ตอนนี้โอเคให้กลับสวรรค์เลยนะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5ให้ไปถึงบนสวรรค์นะไปหาให้ตาพันกับ ตาจงพาไปหาเทวดานางฟ้าที่สวยๆนะโอเคนะ1
ครับ
2 3 4 5เจอนางฟ้าที่สวยๆยัง อ้าวยิ้มอะไรอ่ะ
ถึงแล้วครับ
ยิ้มอะไรล่ะเจออะไร ฮะ
เจออะไรอะลูก เห็นอะไรเหรอ
เจอ
เจอนางฟ้าเหรอ
เจอกระต่ายด้วยครับ
เนี่ยไม่เอากระต่ายไม่สนใจตกลงมีนางฟ้าที่สวยๆยัง
ต่อยครับ
เนี่ยเดินไปถามพี่เขาดิ พอดีน้องสาวน้าตายไป น้องสาวน้าตายไป10 ปีแล้วอ่ะตั้งแต่ปี10 ปีที่แล้วอ่ะ หนูไปถามว่านางฟ้ารู้จักน้องสาวน้าไหม นะน้องสาวน้าชื่อเกี้ยกอไก่สระเอียไม่โทเกี้ย
รู้จักไหมนางฟ้ารู้จักไหม
รู้จักครับ
โอเคให้นางฟ้าพาไปหาน้องสาวน้าได้ป่ะน้องสาวน้าน่าจะอยู่ สวรรค์ชั้น 3อะนะ อ่ะให้นางฟ้าพาไปได้ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอาบุญให้นางฟ้า
ได้ครับ
ไปดูน้องสาวน้าก่อนเร็ว เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะ นับ1 ถึง 10แล้วกันดูว่าออโต้สามารถไปหาน้องสาวน้าได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ออโต้ ถึงยัง
ถึงแล้วครับ
เนี่ยออโต้ขอผู้เจ้าเอาบุญให้นางฟ้าที่พามานะ ได้ปะขอผู้เจ้าเอาบุญ
ได้ครับ
ขอบุญให้นางฟ้าพี่ที่พามาอะ แล้วออโต้เดินไปหานางฟ้าได้ว่า เนาะไปหาน้องสาวลุงได้ว่ารู้จักใช่น้องสาวลุงไหม ลุงชื่อ นั่นแหละ ลุงชื่อดำอ่ะ ใช่พี่เกียไหมพี่เกียกอไก่สระเอียไม่โทเกียใช่พี่เกียไหม
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยนางฟ้ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังมองมาอยู่ครับ
เนี่ยเขาใช่น้องถามเขาดิเขาใช่น้องสาวลุงที่เขาสอนสมาธิไหม
ใช่ครับ
ที่กำลังสอนอ่ะใช่เหรอ ถามว่าน้องสาวลุงสบายดีไหม
ใช่ครับ สบายดีครับ
แล้วน้องสาวลุงสวยไหม ฮะ น้องสาวลุงเป็นนางฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ออโต้ขอบุญขอผู้เจ้าเอาบุญให้น้องสาวลุงหน่อยนะน้องบุญให้น้องสาวชื่อเกียนะ ออโต้ขอผู้เจ้าว่าด้วยบุญที่ตั้งใจนั่งออโต้ตั้งใจนั่งสมาธิจนเห็นผู้เจ้าใหญ่แล้วลุง แล้วด้วยบุญที่ลุงสอน บุญให้น้องสาวด้วย ให้บุญน้องสาวบุญได้บุญเยอะๆให้สว่างมากๆนะ ออโต้บุญให้น้อง
ให้ครับ
ให้น้องสาวลุงพาออโต้ไปกินของหน่อย ออโต้เห็นโต้หา
เห็นแล้วครับ
ออโต้บอกอาหารหรือผลไม้มา 2-3 อย่างดิ ออโต้อยากกินอะไรเห็นอะไรบ้างแล้วอยากกินอะไร เห็นอาหารย่างออโต้
เห็นครับ
ออโต้บอกผลไม้มาดีกว่าออโต้เห็นผลไม้อะไรบ้างบอกมา3 อย่างดิ
เห็นส้ม
เห็นอะไรอีก
เห็นมังคุดแล้วก็เห็นเงาะครับ
ออโต้อยากกินอะไร
เงาะครับ
ขอน้องสาวลุงกินดูดิว่าเงาะบนสวรรค์อร่อยไหมลองกินดู
อร่อยครับ
อร่อย อร่อยเงาะสวรรค์กับเงาะเมืองมนุษย์เมืองมนุษย์อันไหนอร่อยกว่ากัน
รถสวัสดิ์ครับ
อ๋อสวรรค์เหรอ แล้วออโต้ชอบกินทุเรียนไหม
ชอบครับ
ลองถามน้องสาวนะที่ว่าบนสวรรค์มีทุเรียนไหม มีไหมที่บ้านน้องสาวมีทุเรียนไหม
มีครับ
ให้เขาเอามาให้ออโต้ชิมหน่อยว่าทุเรียนบนสวรรค์กับทุเรียนเมืองมนุษย์อันไหนอร่อยกว่ากัน เขาเอามายัง
ก็ออกมาแล้ว เอามาให้แล้วครับ
ออโต้ขอพี่เกียร์ชิมเลยนะทุเรียนนะลองกินดูอ่ะ เป็นไงสีเป็นไงทุเรียนสียังไง
สีเหลืองครับ
เขาใส่จานมาหรือเขายกมาเป็นลูกเลย
เขาใส่จานนะครับ
อ๋อเป็นภูภูใช่ไหม มันมีเป็นภูภูใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วน้องออโต้ได้ชิมยังสีเหลืองไหม
ครับ
ทุเรียน
ครับ
ฮะ
สีเหลืองครับ
แล้วชิมเป็นไงบ้างอ่ะลองชิมลองกินดูที่เป็นไงบ้างบอกรสชาติมาดิ
สีเหลืองครับ อร่อยครับ
นะอร่อยยังไงอ่ะบอกมาดิรสชาติยังไง
หวานครับ
หอมไหม
หอมครับ
แล้วทุเรียนบนสวรรค์กับทุเรียนเมืองมนุษย์อันไหนอร่อยกว่ากัน
รสสวรรค์ครับ
เนี่ย เป็นไงสวรรค์น่าอยู่ไหม
น่าอยู่ครับ
อีกข้อหนึ่ง บอกน้องสาวนะให้พาไปเที่ยวสระน้ำหน่อยที่บ้านน้องสาวนะมีสระน้ำไหม
ดีครับ
ให้ไปเที่ยวสระน้ำเลยไป เจอสระน้ำยัง
เจอแล้วครับ
ให้น้องสาวนะพาเดินบนผิวน้ำเลยได้ปะ สระน้ำใหญ่ไหม
ได้ครับ แต่น้ำใหญ่ครับ
สระน้ำ เนี่ยออโต้จับมือน้องสาวนะใช่ไหมแล้วเดินบนผิวน้ำยัง
มาเดินมาแล้วครับ
ให้น้ำพุ่งเป็นรูปพญานาค10 ตัว
ครับ
ออโต้เห็นพญานาคยัง
เห็นแล้วครับ
สวยป่ะ
ไหนครับ
พญานาคตัวใหญ่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่
เนี่ยเอาตัวใหญ่มีไหมเหรอเอามีตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ๆมาด้วยอะ ตัวใหญ่มายัง
มาแล้วครับ
ตัวใหญ่สีอะไร
สีแดงครับ
เนี่ยสวยป่ะ
สวยครับ
อ่ะออโต้ขอไปขี่ขอพี่เกียร์ไปขี่หลังมันได้ไหมลองดู ออโต้ขี่หลังมันยัง
ขึ้นได้ครับ
เป็นไง จับ
ขี่แล้วครับ
หนังมันลื่นดีไหม
ลื่นดีครับ
เนี่ยแล้วมันพาออโต้ดำน้ำได้ป่ะ พาดำน้ำกับพาเหาะ
แต่
ไอ้สีแดงนี่มันเหาะได้ไหมเนี่ยลองดูดิให้มันพาดำน้ำก่อนแล้วลองถามมันดิว่าสีแดงนี่เหาะได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยโอเคไม่เป็นไรอะ สนุกไหม นี่ออโต้เห็นพญานาคครั้งแรกเลยไหม
สนุกครับ
เห็นครั้งแรกเลยไหม
เห็นมานานแล้วครับ
อ๋อเนี่ยโอเคอ่ะแล้วพญาครุฑอะออโต้เคยเห็นพญาครุฑยัง
ยังครับ
ออโต้ขอพี่เกียว่าขอ ให้น้ำพุ่งเป็นรูปพญาครุฑก็ได้หรือเรียกพญาครุฑมาให้ดูหน่อย แต่บอกว่าอย่าให้พญาครุฑ มาแกล้งพญานาคนะ
ไม่ครับ
ตอนแรกตอนนี้พญาครุฑมายัง
นานแล้วครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ
เนี่ยมันบินมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยตัวมันสีอะไรอ่ะพญาครุฑสีอะไร
สีเขียวครับ
เนี่ย โอเคสนุกไหมเนี่ย
สนุกครับ
อีกข้อหนึ่ง ออโต้ขอให้น้ำพุ่งไปรูปไดโนเสาร์ดิออโต้ชอบไดโนเสาร์พันธุ์อะไร รู้จักทีเล็กไหม
ที่ไม่สุดครับ
ฮะ
ที่
ออโต้
ไม่
ฮะ ออโต้
ไม่ ไม่โหด
ชอบไดโนเสาร์
ที่ตัวที่อ้าปากตัวเล็กๆวิ่งขี่ได้
อ้าวเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ทีเล็กหรือเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกตัวเล็กๆเหรอ
ครับ
เขาเรียกตัวอะไรวะไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ย แรปเตอร์เหรอ
ครับ
ใช่แรปเตอร์ไหมรู้จักไหมแรปเตอร์
รู้จักครับ
แล้วให้น้ำพุ่งไปรูปแรปเตอร์ได้ป่ะน้ำพุ่งไปรูปแรปเตอร์ยัง
พาไปแล้วครับ
โอเค แล้วออโต้ขอให้ตรงคอมันมีเก้าอี้หน่อยนะออโต้ไปนั่งตรงคอมันได้ไหม
ได้ครับ
เออ ออโต้ตอนนี้ออโต้ขี่คอทีเล็กยังเฮ้ยขี่คอแรปเตอร์ยัง
ขี่แล้วครับ
โอเค ออโต้เนรมิตแรปเตอร์มากี่ตัว10ตัวดีไหม
สองตัวเหมือนตัวแดงครับ
โอเคมา2ตัวนะ แล้วออโต้ขี่คอมันยัง
ขี่แล้วครับ
แต่คราวนี้และออโต้ขอให้น้ำบ้านพี่เกี้ยวพุ่งไปรูปป่าในยุคไดโนเสาร์เลยอะ เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะดูว่าออโต้เห็นป่ายังนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออโต้เห็นป่ายังป่ายุคไดโนเสาร์อะ
เห็นครับ
ต้นไม้ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ตอนนี้ออโต้ให้แรปเตอร์วิ่งเข้าไปในป่าเลยนะวิ่งเข้าไปเลยดูที่มันจะพาออโต้ไปไหนอะออโต้ขี่ไปแล้วออโต้ดูด้วยนะดูไปเรื่อยๆอะแล้วพูดมาเห็นอะไรบ้างพูดมาเลย ออโต้เข้าไปในป่ายัง
เข้าไปแล้วครับ
เป็นไงต้นไม้ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
เนี่ย แล้วเห็นต้นไม้มันมีผลไม้ไหม
มีครับ
อ้าวผลไม้เป็นยังไงพูด
มีอยู่ต้นหนึ่งครับ
มีอะไรนะ
มีอยู่ต้นอันเดียวครับ
อ๋อต้นหนึ่งผลมันสีอะไรอ่ะ มัน
เป็นต้นมะพร้าวครับ
อ๋อเนี่ยมะพร้าวแสดงว่ามะพร้าวโบราณนะวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ เจออะไรบ้างอ่ะ มองไปที่ดิน
เจอไดโนเสาร์ครับ
ฮะ
เจอ
เจออะไรเจอไอ้ตัวใหญ่เหรอ
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ครับ
ตัวใหญ่พันธุ์อะไรอ่ะ รู้ไหมหรือมันแปลก
อ้าปากด้วยครับ
ๆเนี่ยอ้าวเอางี้บอกแรปเตอร์ให้มันวิ่งไปที่แหล่งน้ำได้ป่ะที่มันมีทะเลสาบมีแหล่งน้ำอ่ะ จะไปดูว่าแถวนั้นมีไดโนเสาร์อยู่กันเยอะไหมนะเพราะไดโนเสาร์มันต้องกินน้ำใช่ไหม ใช่ไหมเอองั้นให้แรปเตอร์พาไปที่แหล่งน้ำที่มันมีสระน้ำใหญ่ๆอ่ะดูที่ว่า
ครับ
ออโต้จะเห็นไดโนเสาร์พันธุ์อื่นไหมโอเควิ่งไป
เห็นครับ
เอาเจอแล้วถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
เห็นออโต้เห็นไดโนเสาร์กี่ตัวที่แหล่งน้ำ
อืม10ครับ
10 ตัว เห็นพันธุ์อะไรบ้างอ่ะ
ครับ
ฮะ
มี ตัวเล็ก แล้วก็มีตัวใหญ่
ที่ เนี่ยไอคอยาวมีไหม
ตัวโตนิดนึง
ไอพันธุ์คอยาวมีไหม
มีครับ
เนี่ยโหตัวใหญ่ไหมคอยาวเนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
โอเค แล้ว ออโต้เห็นน้ำไหม ออโต้ลงไปเล่นน้ำที่น้ำมันสะอาดไหม
เห็นครับ สะอาดครับ
เนี่ย น้ำเย็นไหม
เย็นครับ
อ๋อเนี่ยออโต้ลองหายใจดิ อากาศยุคนั้น กับยุคนี้อากาศที่ไหนดีกว่ากัน
ที่สวรรค์ครับ
ไม่ใช่ ยุคไดโนเสาร์กับยุคปัจจุบันเนี่ยอากาศยุคไหนดีกว่ากัน
ก็ได้ใส่โต
อ่า เป็นไงที่ไดโนเสาร์อยู่อากาศดีไหม
ดีครับ
สดชื่นไหม อืม
ดี
โอเค
สดชื่นครับ
อ้าวแล้วออโต้ไปดูที่ไอ้พันคอยาวมันกินอะไรอยู่อะ
กำลังกินน้ำอยู่ครับ
กินน้ำอ่ะแล้วพอนอกจากกินน้ำแล้วมันกินอะไรกินอย่างอื่นอีกไหม
กินครับ
มันกินอะไรอ่ะ
กินหญ้าครับ
มีหญ้าไหมลองดูไปดูหญ้าดิหญ้ายุคไดโนเสาร์กับหญ้ายุคนี้มันเป็นมันต่างกันยังไงไปดูดิ มัน ไปถึงไอ้พวกนี้มันแช่น้ำไหมออโต้พวกมันแช่น้ำไหมมันหรือมันอยู่บนบก แล้วมันกินหญ้าหรือว่า
อยู่บนบกกันครับ
ฮะ
อยู่บนบกกันครับ
อ๋ออยู่บนบกแล้วมันก็กินหญ้าไปด้วยเหรอ
ครับ
แล้วเวลามันหิวน้ำมันก็กินน้ำใช่ปะ
ครับ
เออเป็นไงโอเค แล้วแบบนี้ไอ้พวกทีเล็กไอ้พวกกินเนื้อมันจะมายุ่งกับเขาไหมมันจะมาล่าสัตว์ไหม
ล่าครับ
เนี่ยเอาออโต้ดูดิ มี เป็นยังไงบ้างออโต้บรรยายมาเนี่ย มีพันธุ์แปลกๆไหมมีพันธุ์แปลกๆไหม
มีครับ
ฮะออโต้บอกมาดิพันธุ์แปลกๆเป็นไงมันอยู่บนบกหรือมันอยู่ในน้ำหรือมันบิน ลองบอกมาดิพันธุ์แปลกๆเป็นยังไงบ้าง
มันอยู่ ตรง ฝั่ง ซ้ายครับ
เออ
มันอยู่คนเดียวมันอยู่สองตัวครับ
มันเป็นยังไงอ่ะ บรรยายไปดิ
เป็นตัวมี ขา เป็นขาแล้วก็มือ เดิน เดินกินน้ำ แล้วก็เดินทั่ว ครับ
โอเคตัวมันใหญ่แค่ไหนไอ้ตัวเนี้ยตัวแปลกๆเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน
ใหญ่
มันใหญ่กว่า
ตัวใหญ่ขึ้นมาตัวโตนิดนึงครับ
ไม่มันใหญ่กว่าช้างหรือเล็กกว่าช้างไอ้ตัวเนี้ย
ใหญ่กว่าช้างครับ
อ๋อเนี่ยแล้วมันกินพืชหรือกินเนื้อไอ้พวกเนี้ย
กินเนื้อครับ
ก็มันแสดงว่ามันดุร้ายดิมันดุร้ายไหม
ดุครับ
อ๋อเนี่ย ร้ายใช่ เนี่ยตัวมันสีอะไรมันสีขาเนี่ย
สองขาครับ
อ้าวขา มีสองเห็นไหม
มี
ตอนนี้ อ้าวมันหมี มันเหมือนไหมมันเหมือนอะไรในเมือง
ครับ
ฮะ
เป็นป่ายาวแล้วก็ ไม่ได้ ไม่ปีกแล้วมีหางยาวๆ